ลูกค้าของเราที่เจอปัญหาผิวตามไวัจบปัญหาลงหรือว่ารู้สึกดีซูเปอร์ไวท์เทนนิ่งเอเจนต์นี่คือสารสกัดพิเศษและที่ถูกจดสิทธิบัตรเอกสิทธิ์กับทางเกาหลีทุกท่านไม่จะไปต้องจ่ายเดือนหนึ่งหลายพันเพื่อจะใช้เซรั่มจากฝรั่งเศสมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะเมื่อการเวลาค่าเราไม่ได้ เมือ Rose ่อโรสโกเลอ็อกซีไวต์เทนนิงเซรั um, นะฮะนำความสุดยอดจากประเทศเกาหลีมารวมกับความสุดยอดจากประเทศฝรั่งเศสรวมเข้าด้วยกันและเจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โรสโกมีสิทธิ์ขายเพียงผู้เดียวในประเทศไทยเท่านั้นและลูกค้าของ r o สโก Le อ็อกซีไวต์เทนนิ g งเซรั um, จะได้สัมผัสและฟินกับความรู้สึกและผลลัพธ์นี้เพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นนะฮะเพราะอะไรเพราะมันมีอยู่เพียงแค่ในเลอออกซ เท่านั้นนั่นเองนะฮะซึ่งสิ่งนี้ก็คือเจ้าไวท์เกษียณหรือว่า Super w h i t e ์เทนนิ่งเอเจนนี่คือสารสกัดพิเศษลนะที่ถูกจดสิทธิบัตรเอกสิทธิ์จดพาทนต์กับทางเกาหลีเป็นสารสกัดหนึ่งเดียวในประเทศเกาหลีนะฮะที่มีความพิเศษแตกต่างจากสารสกัดไวท์เ n นนิตัวอื่นๆนะถึงขนาดได้เรียกว่าเป็น Super w h i t e ์เทนที่ยิ่งกว่าไวท์เทนนิปกติและได้มีการวิจัยมีผลงานวิจัยจากแลบจาก แหล่งวิจัยเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเจ้า super whitening agent หรือไวท์กสิเนตตัวนี้นะฮะของสถาบันโคซิดไบโอฟาร์มนะฮะเจ้าตัวนี้นะับจะทำให้ลูกค้าของเรานะฮะรู้สึกสัมผัสและผิวแลดูกระจ่างใสไวกว่าไวท์เทนนิ่งจากอบูตินถึง10เท่าด้วยกัน10เท่าฟังไม่ผิดและด้วยความพิเศษตัวนี้นะฮะมันจึงกลายเป็นพระเอกในเจ้าโลสโกเลอออกซี วท์เทนนิ่งเซรั่มที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาและทําให้ลูกค้าของเราที่เจอปัญหาผิวตามวัยจบปัญหาลงหรือว่ารู้สึกดีรู้สึกแก้ปัญหาตรงจุดนะจากสารสกัดตัวนี้เมื่อได้ฟังผลวิจัยเมื่อได้เห็นผลวิจัยเมื่อได้รู้ว่ามันสามารถช่วยลูกค้าเราอย่างไงได้บ้างนะฮะผมพลาดไม่ได้เลยที่วันนี้นะจะขอให้ลูกค้าโรสโก้ท่านั้นที่ได้สัมผัสความฟินนี้เพียงผู้เดียวต้องบอกาสารสกัดนี้นราคาแพงหูชี่มากๆแต่วันนี้นะฮะทุกท่านจะได้ใช้ สารสกัดที่สุดยอดตัวนี้ในโรสโกหรือออกซิเซรมในราคาเพียงแค่1,190บาททุกคนคิดดีๆนะฮะว่าสารสกัดที่เป็นเอกสิทธิ์ของประเทศเกาหลีหนึ่งเดียวเท่านั้นไปรวมกับเทคโนโลยีนวัตกรรมเซรั่มจากฝรั่งเศสมารวมกันเป็นฟอร์มูลเ e ที่ไม่มีใครเหมือนและก๊อปปี้และคัดลอกเรียนแบบได้ เรียกได้ว่าเป็นเซรั่มระดับสากลจริงๆเพราะอะไรเพราะรวมความสุดยอดของหลายประเทศนะวันนี้อย่างที่บอกครับว่าสารสกัดเจ๋งๆมีได้จากทั่วทั้งโลกแต่เทคโนโลยีเกี่ยวกับเซรั่มมันต้องฝรั่งเศสจ,จริงๆเมื่อนําความสุดยอดมารวมกันทุกท่านไม่จะไปต้องจ่ายเดือนหนึ่งหลายพันเพื่อจะใช้เซรั่มจากฝรั่งเศสแต่ท่านได้ใช้ในราคาแค่1นึ่งพเตกเดือนละ5้ารเบาทเท่านั้นและมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะโรสโกเลอออกซี่ Whitening Serum นะฮะเซรั่ม um ที่จะช่วยบำบัดผิวของคุณเซรั่ม um จากประเทศฝรั่งเศสเมื่อการเวลาฆ่าเราไม่ได้